เทลทำอะไรอะ บึ้งบึ้งยังแต่ทางเทิงบัดนี้ เลือกเอาเลยบัดนี้ ไปอีกน้อยหนึ่งน้อยหน่อย โดยกับสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขุสุคนเนาะ ตอนนี้ก็เป็น ประมาณเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ย พากันกินข้าวแล้วเลยพี่น้องน้องไผ่เพิ่นเฮ็ดเมนูต้มข้าวเปียกสู่กินมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็พากันมาเฮ็ดตู้คือเก่าว่ากำลัง ใส่ไม้อันสิปูไว้ปูแป้นนั่นแหละพี่น้องฮอดขั้นตอนนั้นใส่ไม้ทางพืชมันเตรียมไว้ปูแป้นแล้วก็ แต่ว่าไม้ยังบ่พอโครงหลังคาทางเทิงก็สิพากันเข้าไปตัดหอบแรง จักหน่อยพากันไปแล้วก็เอามาใส่ตัวเทิงแล้วก็ แล้วพี่น้องถ้าแต่มุ้งบัดนี้ครับใส่แป้นนั่นแหละพี่น้อง โทรศัพท์เสาเล็บน้อยก็ล้างเถื่อก็ปากกับเสียงไปบ่ได้ตรงกันได้พี่น้องเอ้ย ขึ้นกับอายุการใช้งานของโทรศัพท์อะไรพี่น้อง <laughs> แต่ก็เบิ่งคลิปให้สาวเล็บน้อยในเด้อพี่น้อง ตามภาษา โทรศัพท์มันถึงแล้วพี่น้อง แต่ก็ ใช้งานได้อยู่ก็ใช้ไปก่อนพี่น้อง ก็เลยว่ามาถ่ายคลิปให้พ่อพี่น้องเบิ่งคือเก่ามื้อนี้มาซอยบ่าวพามีคือเก่าหั่นแหละพี่น้อง หลังจาก เรียวเวียกอยู่เฮือนอยู่ซานเนาะตอนเช้า ก็พากันออกมาพี่แต่เช้าเพิ่นเลยพี่น้อง ก็ ใกล้เป็นโค้งเป็นห้างใกล้สิแล้วเลยแหละ ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันบัดนี้ ว่าตัวตะดองเขาเห็นอย่างน้อนะ <laughs> คือสิม่วนแท้ตัดไม้ก็ได้ โอ้ตัดเลยพี่น้อง ฮอดขั้นตอนนี้เลยได้พี่น้องเอ้ย ถ้าแต่ปูแป้น
พี่กับน้องมาเล็บน้อย
ใส่เชือกนิ่งไว้ อ่ะตั้งกล้องไว้ก่อน เห็นอยู่บ่เนาะ กล้องกะ
สบายดีพี่น้อง
แต่นั่งขี้ดินกิน
มา
พี่น้องเด้อเด้อเอาในก่อนพี่น้องสิบ่เห็นค่อย
มีข้าวเปียกแล้ว มันยังบ่ได้ตอกบ่นี่ฮะ
บ่อยากเทิงตอกซะอีก
เลยเลยแล้วจึงตอกใหม่
เดี๋ยวจังตอก
ตอกไว้สิ มันสิซ้ำ มัน
ยังบ่ทันซ้ำหลายดอกนี่ บ่ค่าบ่ตรง
โอ้รอพอหมองอ
แดดแดดพี่น้องมื้อนี้ แต่เช้ามานี่หากระบดเอาของข่อยคือคาตกลงพี่นะ
ตัวนี้ก่อน บ่เอามานั่น
หอย
จะแห้งจะไว้สิ
ฮะ ไปวะ
ได้อยู่ดอก
เอาข่มเชือก
กลมแห้งกันนะกลมรถ คม
นั่งทั้งพื้นน้ำบ่ได้บ่
บ่คมบัดนี้บ่คมบัดนี้ เออคมลงทางเฮาค่อยๆคมมา เออ
จับระดับก่อนทางนะ เอาเป็นไม้ให้ก่อนทางก็ไปตัด
อ่ะตาลุน
ไปทางนั้นก่อนวันนี้พี่น้อง
กับน้องเนาะ ข้างบ่
มา
เอาสิมุงยังเดี๋ยวเลย
ฮะ
เอาสิมุงยังนี่
มุงไม่ใช่
มุงตูบนี่แหละ
มุงสักกะสีมีหยาแห้งคัก
หญ้าไปแห้งๆกว่าหลังกะสี
ไม่ได้ถือเลยค่ะนี่
หลังกะสีแล้ว
ปิ่นกล้อง
มันเชิงทรงบ่
ปิ่นลังใส่กล้องคอยเป็นไง
คมบ่คม
ไม่ได้คมนะ
บ่คมที่ลงเถอะ
ไม่ได้คมดึงสิ
หืม
กระปู เบิ่งไอ้กล้องบังเจ้า มาทางนี้
เอาเพลงใหญ่ครับ
บังเลย ตัวพี่น้อง บัดปูแป้นแล้วผู้มันสีใหญ่พี่น้องตูบนี่
สับนี้ก็ยังใหญ่นะแล้วก็
ประมาณ จำเพื่อนห้องหนึ่งพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย แนว3 เมตรเนาะ3 คูณ 3อ่ะ
3 คูณ 3
ระวังมือ
จับไปเถอะ
เป็นบ่คันเจ้าบ่คมมันก็สิประมาณนี้แหละ
เหล็กตัดมันฟีด
ใช่
เหล็กมันบิด จับอยู่เทิงแล้วมันโบนั่นเนาะ
FC เด้อ FC เฮาบ่
ออกก่อน
หนึ่ง สอง
2 3 4 5 6 7สมัยก่อนเขาเลื่อยไม้เนาะ เพื่อสิได้แป้นแผ่นหนึ่ง โอ้ยเลื่อยแช่ แช่แช่อยู่หันแหละ น้ำมันเครื่องมันตีระดับแล้วก็ ยืนเลื่อยอยู่หันแหละ แช่แช่ เทลทำอะไรอ่ะ บึ้งบึ้ง สามจับ ไอเที่ยวเนี่ยคอยตั้งกล้องถ่ายคลิปเที่ยวสบายดีป้าลุงดูหาแล้วปิดหาทางไหนก็บ่เห็น
สบายดีเด้อ
ปิดหากล้องทางไหนก็บ่เห็น
เฮลเห็นบ่กล้องนะ เห็นมั้ย
ตัดให้เจ้าก่อน
อยากเอาหยังก่อน
สบายใจไปยัง
เอาหยัง ระวังเหยียบตะปูได้ เห็นได้
ได้ถึกมือเฮาแล้ว
ย่านมาถึงที่
ปล่อยตัดพี่น้องมันทับกันนี่แหละ
เยี่ยมจะ
ปล่อยอันนั้นเอา
เยี่ยมจะ
ขึ้นยังตกเลย
เขาป่าเขาต้องได้เขาไปตัดใหม่เขาต้องเอาเสียมไปนะ ลูกเนี่ยลูกจะนะ
เอาไปเห็ดช้างนะ
ผู้เดียวอ่ะ
เขาป่าเลยหน่อยหนึ่ง
โลดบางอย่าง
เดี๋ยวอย่าถึงมือ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 1
4 3 2 1 รอดมาพี่ช้างนะ
เรียบร้อย เที่ยวเพื่อนภายในเที่ยว
เร็วเร็ว
เพื่อนภายในบักหลา
เตรียมแต่ไปตัดไม้มาใส่ทางเครื่องแบบนี้ พอเร็ว อย่าขึ้นลูก กล้องก็ได้ มืด เป็นน้ำเฮาเด็ด
ยิ้มปันกิน
โอ้แล้วเลยพี่น้องเอ้ย ทางลุ่มทาแต่ปูหาแนวมาปูนั่นแหละ ยังแต่ทางเทิงบัดนี้ ตัวพี่น้องเอ้ย หากระพากันออกมาแต่ตัดไม้พี่น้องเอ้ย คนไม้ก็ โอ้ยว่าอย่างเดียวนี่
เทวสบายดีเทว อะกล้องแม่เจ้าได้นี่อะ
สบายดีได้ไหมลูก ไปไว้
เอาไม้ตัวทางหลังจะขึ้นมาหน่อย
ป้าตุ่มน้อยพี่น้องเอ้ยเบิ่งหน่อยโห
เจ้าสุดตีน
ตัวนี้
ตุ่มน้อยบ่พอมี
ตัวนี้
แม่น
มันกำลังออกมาแต่ป่า
ทำไมยาวจังเลย
ฮะ
เด็กขึ้นพูดเด้อ
ตุ่มน้อย
ขึ้นมาข้าง
ตุ่มใหญ่บ่
ทางเจ้าก็ได้เอาขึ้นมาข้างเอา
ตุ่มใหญ่แม่ลอยแอม ไม่ใส่ อันหากมาพี่น้องเอ้ยหากออกไม้ตัดไม้เฮ็ดตูบรอบแรงบ่พอมีจับกล้องให้เซาแหลมเนาะ ป้าพี่น้องเอ้ย
นี่ก็ได้
อยู่มาสองหอบ ตัดไม้ ตัดไม้พี่น้องเอ้ยยืมรอบไม่เท่าค่ำคือเก่า
เลือกเอาเลยบัดนี้ มีแต่อันใหญ่ๆเนาะ
สิแล้วแล้วตูบกับพี่น้องเอ้ยจักว่ามื้ออื่นสิไปตัดอีกบ่จัก
บ่ได้ไปดอก
พ่อแล้วบ่ ง่ายก็ใส่รถนะ
มุ่งเลย
เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยแข้งขานี่บาดไปเลย
มื้ออื่นก็ได้มุงได้ปูแล้วมื้ออื่นนะ
ได้ได้ได้
เมียกัน
กำเริบขี้เข็บ
<laughs>
มันจะขึ้นตอนกลางคืน
มือแรกผัดว่าอันพญาติขี้เข็บขึ้น
แต่ลองตีนไว้อย่ามีคนบอก ไข่ให้ได้
ไม่ใช่
โหด
ป้าต้องพี่น้องไปคำเลย
เบิ่งสิขึ้นจับ
ไปขึ้นล้อแล้วบัดนี้ ค่ำแล้ว
นั่งแบบซิวๆจับดีๆเด้อ
ฮะตอนเบ็ดยังกับใครอยู่แจ้งอยู่
ล่อภัย
จังหน่อยลูก ทางบ่าวเก่งเพิ่นขึ้น แทกใส่อยู่เทิงเลยพี่น้อง นี่ก็มืออื่นกับปูแป้นแล้วมืออื่นนี่เนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยลม แทกไม้ไว้ก่อนพี่น้องเลย จังยกขึ้น ดังมาทางเทิง ยังไงล่อลังกระเดื่องเด้อ
กินยังตี
กินมะขามเหรอ
<laughs>
เทวกินมะขามบ่เทว
เที่ยวก็กินบ่
กินอะไรแบบนี้
<laughs> แซ่บบ่เทว
มา
อย่างนั้นมันนี่บ่
กินมะขามกับลาตีพังในก็ว่า
ใส่ใจคนบ่ใส่หมวกแล้ว
เพิ่นเอิ้นนะเอิ้นลาตีรถได้เพิ่นบ่ได้เอิ้นนะไพ่บ่ได้เอิ้นนะสาวได้
เอา ผ้ามาดู เอาผ้ามาดู
เอิ้นบ่ทันเป็น
ราตรี อะไรบ่
ขี่รถอยู่หันทา
ได้บ่
เพิ่นยังให้ยู่ล้อให้บาทนี่ป้าดเถอะ อย่าพาวดอกเฮ็ดเวียกก่อน เข้าไปป่านาซ้ำนี้นะบ่ได้เห็นหุ่งได้
ก็สิอยู่แล้วบัดนี้เนาะ
มืดอะไรครับป้านะ
เข้าป่านะมืด
มันป่าเลิกนี่
อย่าพาว
ได้บ่
ปีนกับครึ่งไว้ ครึ่งไว้บ่ ครึ่งไว้บ่
จับบ่จับก็ได้อย่าบ่ต้องเอาตีนมา
บ่เจ้าจับบ่อยู่
โอ้
<laughs> อย่าไปใกล้เด้อ
กำลังเป็นโครงเป็นหาง
อันนี้อยู่น้ำบ่าวพอมีหันอยู่หันแล้ว โอ้ย
ก็ทำไหม
ห้องเพลงดูค่ะ ห้องเพลงดูค่ะ
น้องเข้ามาใกล้ดู
ยับออกก่อนยับออกก่อนเที่ยวเที่ยวเที่ยว
นั่นแหละ
มาพี่ มาพี่บอลคุดต่อไม้พี่มาพี่มา
ได้บ่
มาเบิ่งพามีคุดต่อไม้ออกนี่นะ มันสิแล้วเลยหามาเบิ่งดูค่ะ พี่มาเบิ่งพี่ไว้ เบิ่ง
มันจะหิมผ้าเงิน
จังอันนะ
เอาสองสามเหลี่ยมมาแล้ว
พุ่นไปแทกให้พามีพุ่นไปแทกทางพามีพุ่นดูเสือกไปโลด
เล็กแป้นเล็กน้อย
คำคือเก่าพี่น้องมื้อนี้กะ
คือออกมาจากป่ามืดไว้แต่แท้ ท่านเห็นยัง
กระเชิญเห็ดตอนเพียงเนาะ
นี่
แดดก็แดด
คือว่าเห็ดข้าวเดียวนึงก็มืดคำเลย
ย่อขึ้นได้บ่
แบบนี้
มันกระตูบใหญ่เติบพี่น้องไว้3 เมตรคูณ3 เมตรเพราะว่า ซ้ำห้องเฮือนหนึ่งเพื่อได้พี่น้องไว้ขั้นห้อง3 เมตรก็ได้ ถ้าผู้ใดเห็ดเฮือนกว้างห้องหนึ่ง3 เมตรก็ซ้ำห้องเฮือนหนึ่งนะ ถึงอยู่บ่ เออถึงอยู่ดอกคุณบาก คำเลยพี่น้องเลย พากันไปตัดไม้อยู่ป่า นายเที่ยวอยู่กับน้องละตีบ่ให้เพิ่นไป เพิ่นเจ็บตีนก็เลยบ่ให้เพิ่นไป <laughs>
ให้หัวเลยนะแทน
แนมให้ในตัวนั้นสิดึงเข้ามานี่
ดึง
ซึ่งให้มันซึ่งระบอกเด้อ
อีก
อีกบ่
อีก
ลุกไปแนมมึงด้วยมันซึ่งเด้อ ซึ่งคานให้มันตั้งขึ้นเป็นผ้าเด้อ
เอาขึ้นหน่อยหนึ่ง
ฮะ
ขึ้นหน่อยหนึ่ง
ได้บ่
เออเชิงเลย
ได้บ่
ได้เร็ว
สองคนแนมได้ได้บ่ได้
เอาไปอีกหน่อยหนึ่งน้อยหน่อย
ฮะ
ไปอีกหน่อยหนึ่ง พอแล้วพอแล้ว
พอ
อย่าตีงเด้อ
ได้แล้ว ว่าเนาะทันสมัยเนาะแมบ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  ของเฮาคือบ่มีวะ
<laughs> ฟ้าเริ่มมืดแล้วนะบัดนี้
ไม่ตั้งกล้องจะนะคักเนาะ
เริ่มมืดแล้ว
บ่จับก็แมบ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 
<laughs> มืดแล้วมืดแล้วบัดนี้
เป็นน้ำคนแน่เด้อคันบ่เซิงเด้อ
คือสิได้เลยที่เฮากับบ่ฮู้เนาะ
แน่บ่เซิง อ้าวคือสิได้บ่ะ
ได้นะ
เฮาบ่ได้บ่เป็นเด้อ
มันเซิงกับผ้าก็ได้แหละ
เชิงกันกับเสาหัวเสาเลยล่ะ
แม่เซิงกับเธอสาวนี่แบบนี้เลยนี่ บ่ได้ใช้น้ำขีด มันตึกน้อยๆ
บรรยากาศตอนแรกพี่น้องเอ้ยเริ่มสิบ่เห็นหุ่งแล้วบาดนี้ กล้องแสลมน้อยแห้งเพชรมันบ่แจ้ง มืดเก่ามืดเก่าคือถ่ายคืนนี่ก็วักมันมืดหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ถือเลขหกโตซื้อโทรศัพท์ใหม่
<laughs>
เอามาดู
ใส่ไปเรื่อยๆบ่พอสิได้ซื้อพี่น้องเอ้ย
เล็กตะปู
กะไปใส่แนวอื่นเนี่ยจำเป็นแล้วก็ซื้อไปแนวอื่นใส่แนวอื่น อันนี้ก็ใส่ได้อยู่หากมันมืดเด้
สอง
<laughs> มืดกะ เบิ่งให้ในเด้อพี่น้องเด้อมืดก็ได้
ไม้เด้อเห็ดเลยสำไม้มันป่งละอันกันเวียดจะได้ดอก
เฮาก็
เพียงนั้นเนาะ
อย่างมัน
ใหม่เลยเนาะ
บัดเฮามุงแล้วก็งามเองดอก
เดี๋ยวลังกะซีปกดอก
<laughs> นั่นก็สีปกแนวบ่แม่นไม้เส้นเนาะอันนี้ไม้เฮาตัดมาแต่ป่า
โอ้ยตัดใหม่ตามป่าตามดงพอได้นั่งเนาะ
แม่นอะไร
บ่คือไม้เส้นไปซื้อไม้เส้นบัดแห้งๆเนาะ
แม่นอะไรโอ้ยเบิดหลายไม้เส้นนะ
สับผัวซื้อปูนเป๋าหนึ่งพุ่นนะ
เบิดหลายเด้อ
เส้นละ8-90หรือว่าจังได๋
แม่นอะไร
ปูนยังมีแต่75 80
มันพันลายเส้นได้ผัวใส่ทั้งลุ่มทั้งเทิงคานนั่นคานนี่โอ้ย
เฮาก็ตัดเอาดี
ตัดเอาแหละ เอาความเมื่อยแลกเอา
สบายดี
กับบ่ได้เสียเงิน เหือแห้งแลกเอา
เฮ็ดพี่น้อง
บ่ออกเหือออกแห้งกับบ่ได้เสียเงินพี่น้องเอ้ย
อันนี้ในห้องก่อนอันนี้ท่านก่อนสบายดีค่ะ
เงินไว้ใส่แนวจำเป็นพุ่นแหละ
สบายดีป้าลุง
บ่พอมีก็ได้
พบพ่อกับไอเทล นี่เขาเห็ดถูกบ่
<laughs> ส่วนไอ้เที่ยวว่าวเที่ยวกับว่าวน้ำหลัง
เห็ดถูกไผ
มืดแล้ว มืดแล้ว
ยืมไม้มาก
เฮ็ดซ่านี่ ยืมไม้เนาะ
ไม้ตัวใด
ตัวซื่อๆ เนี่ย
เลือกเอาตัวซื่อๆ ซื่อๆ น้อยๆ กว่าหมู่
ตัวซื่อๆ งามๆ มาโลด ไม้ตัวซื่อ
ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย สาวแหลมน้อยก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณที่มาติดตามให้กำลังใจ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย มืดเลยค่ำเลย สบายดีพี่น้อง บ่เห็นแล้ว กล้องก็ได้